สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางนะคะตำลาวนะคะ สูตรของหลานนะคะ อ้าว สูตรที่ FC รอคอยมาแล้วนะคะ แม่นบอ รอคอยบอ อ้าว ไหนไหน <laughs> อ้าว รอคอยกันทุกคนนั่นแหละค่ะ แอดก็รอคอยนะคะ เพื่อที่เราจะเอาตัวเด่นของนางนะคะ ไปจับกับของแอดนะคะ โอ้ยเนาะ เอามาดูคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ซื้อนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้จักรยานนะคะ ในการรับชมรับฟังนะคะ ช่องนี้เด้อเอาดวงพกดวงมาเยอะๆนะคะ มาเลือกสูตร ช่องแอดก็หลากหลายสูตรหลากหลายแนวทางนะคะ สูตรไหนแม่นก็ตามนะคะ ตามสูตรนั้นก่อนนะคะ สูตรไหนไม่ปังนะคะ อย่าเพิ่งไปนะคะ ดูเป็นทิศเป็นทางดูเป็นแนวทางไปก่อนนะคะแอดนี่จะชอบเก็บสถิติแนวทางไว้ก็ลองศึกษาดูก่อนนะคะ ทุกคน นี่ตามนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นตำลาวนะคะ สูตรของหลานนะคะ จะมีสูตรที่นางใช้ปัจจุบันนะคะ แล้วก็ตัวเลขที่แอดให้ทำตาให้เลขไหลให้ แต่ก็หลุดนะคะ หลุดงวดก่อนนี่ก็หลุดนะคะ เป็นอะไรไม่รู้ค่ะ ผู้ใดไปทักไปทวงว่านางเหม็นสูตรหลานนี่ย่องบ่ได้จ้าเป็นอีหยังเด้อค่ะ ย่องย่ามได้หลุดย่ามนั้นให้เวลาเราแบบว่าให้สังเกตอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะกำลังจะเดินนะคะ เราสังเกตกันนะคะ สูตรนางชอบหลุดเลยค่ะ จักเป็นอีหยังหลุดโดยเฉพาะแอดนี่ทักบ่ได้เลยค่ะ ทักสูตรร้านทีไรหลุดทุกทีเลยนะคะ เป็นย้อนปากข่อยบ่เอาเราก็ทักเนาะอยากให้ FC สังเกตดูสังเกตจับตามองดูนั่นดูนี่นะคะโอ้มันเป็นอีหยังก็คือมันตื่นบ่ตื่นคนคนเบิ่งหลายมันเขินมันอายบ่สูตรก็ได้เนาะโอ้เนาะเอานี่นะคะ งวดก่อนนะคะ ออก116นะคะ ดีมันไม่ออก110ตัวเดิมนะคะ เออแล้วแต่สิเฮ็ดไปดอกข่อยบ่ถือนำดอกข่อยเอาแต่3โตเนาะผิดหลักร้อยนะคะ11651นะคะ ผู้เพิ่นบ่เชื่อเลขดับเพิ่นก็หมานก็เฮงก็ปังนะคะแอดก็ไม่ได้นี่เลขดับนะคะ แต่แอดไม่ถูกนะคะเพราะหลักร้อยหลุดนะคะ ทุกคนจักหน่อยสิไปคอยเขาเฮ็ดหลักร้อยให้เขาก็สิด่าหัวแอดเด้บาด <laughs> ก็เข้าไปที่5นะคะ เข้าไปที่551นะคะ หวานเจี๊ยบเลยนะคะ เข้าตรงๆเลยนะคะ เข้าแล้วทุกคนเข้าแล้วสูตรนี้มาแล้วค่ะ สูตรนี้เดินแล้วเอาละเด้อสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่นางทำให้ปัจจุบันก็คือตัวเจาะตัวเด่นนะคะ บนล่างนะคะ สูตรล้านบนล่างเลยนะคะ ไปกลับค่ะทุกคนบนล่างไปกลับนะคะ เจาะเข้าแล้ววินเข้า51นะคะ วินเข้า 51 ค่ะทุกคนวินเข้า 51 หลังจากที่หลุดยาวนาน 3-4 งวดติดนะคะ สูตรนี้นะคะ แต่ว่าเด่นนะคะ ตอนนี้ FC บอกว่าสนใจเด่นบนของหลานมาก ๆ เลยนะคะ เออแอดก็สนใจคือกันค่ะ งวดก่อนนี่ชน 781 มา 1 เนาะทุกคนเนาะมันมาตัวเดียวค่ะ แอดสังเกตนะคะ รอบนั้นเหมือนชน 743 นะคะ มันก็มาตัวเดียวมา 4 มั้งหรืออะไรนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะคะงวดนี้ชน 781 มันมา 1 ตัวเดียวเนาะ เออ ชนบักหลายตัวมาตัวเดียวค่ะ เจ้าชนกี่ตัวแอดไม่เคยเห็นมันกอดคอกันมาเลยนะคะ ตัวชนของแอดกับของหลานที่ชนกันนะคะ แบบว่าตัวเด่นบนของหลานแอดไม่เห็นมันกอดคอกันมาเลยนะคะ เอางวดนี้นางให้ไปที่ 69 ค่ะ ทุกคน เป็นตะคือบ่ 69 ค่ะ 69 นะคะ 69 นะคะ พินิจพิจารณาสูตรหลานนี่บนล่างเลยนะคะ บนล่างค่ะ ให้แล้วก็จบค่ะ กลับไปกลับมาเนาะ เดี๋ยวเขียนให้ก่อนนะคะ แม่ๆ บางคนก็บอกว่ามันไม่ชัดเจนนะคะ อ้าว เขียนให้เบิ่งค่ะ เอาทั้งบนทั้งล่างไปกลับ เอาปานนี่แหละค่ะ เขียนบอกปานนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ 69 อันนี้เป็นสถิตินะคะ เดี๋ยวเด่นบนอย่าฟ้าว โอ้ย แต่ว่าเลขงามคักเด้ค่ะ เอาเลขคือไปทางปิงเขาหมดเนาะบาดนี้ บนล่างนะคะ บนล่างชัดเจนไหมคะ บนล่างนะคะ ไปกลับเนาะ เขียนบอก FC ก่อน 69 นะคะ เอามาดูตัวเจาะของนางนะคะ อันนี้แอดให้ดูสถิติตัวเด่นนะคะ เอานี่นะคะ นี่เนาะค่ะทุกคนนะคะ อันกระดาษอันนี้ก็ทะลุดีดีเนาะค่ะเนาะ ตำลาวนะคะ ตำลาวสูตรหลานนะคะ ทุกคน ตำลาวสูตรหลานงวดประจำวันที่ 21 เมษายน 2568 นะคะ บนล่างนะคะ ไปกลับเลยนะคะ ตัวเด่นสายวิ่งสายรูดบนล่างนะคะ 69 ค่ะทุกคน ตัวเจาะนะคะ เจ้าแม่มาแล้วเด้ 61 62 63 เอ้ย 61 62 68 65 นะคะ 69 นะคะ 91 92 98 95 96 นะคะ ทุกคน โอ้ คืองามแท้ 96 ห่วย บ่แม่นเลขปิงอัน ไอ้ลูกน้านั่นบ่นี่ ไอ้เลขไอ้นี่ ไอ้น้องอันนี้นี่ นี่ 68 เลขปิงมัน เบิ่งมี 52 อีกแล้วค่ะ โอ้ ข่อยแฮงมักอยู่ ข่อยก็สิตาม 52 อีกบ่ นี่มี 52 ในวินนี่ 152 คืองามแท้ โอ้ มัก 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 มีไผมักนำแอดบ่ โอ้ย สวยเด้ 619 ก็สวยนะคะ เอามาดู 3 ตัวบนนางจับนะคะ 619 629 689 659 สวยมากๆ เลยนะคะ 659 นะคะ เอาหวยปิงพวกเจ้าตัวนี้ หวยปิงมัน โอ้ มันคือตาฝันแม่นบ่ ข่อยไปนำมันสิคืออยู่บ่เนาะ ข่อยย้านข่อยไปขัดโชคขัดลาภเขานั่นติ เอาวินนะคะ 125698 นะคะ 125698 ชุด 4 ตัวนะคะ 5692 นะคะ โอ้ งามค่ะทุกคน 5692 บ่แม่นสิแตกสี่ตัวซะบ่ค่ะ โอ้ย แต่ว่าแอดคือมัก 12 ซะแท้ 12 นี่สวยนะคะทุกคน 12 นี่ เอานี่นะคะ แคปเลยนะคะ ต่อไปเลยนะคะ เราจะมาดูเลขติดบนล่างของนางนะคะ หวยงวดนี้เลขสวยแท้เด้อ นี่เลขติดบนล่างก็สวยนะคะ แอดก็ชอบนะคะ แอดมักทุกตัวค่ะ อัดคลิปสูตรไหนก็ชอบสูตรนั้นนะคะ อัดของอาจารย์ปัญญาก็ชอบ อัดของหลานก็ชอบค่ะ อัดของไผก็ชอบหมด อัดเม็ดเดียวก็มักหลายบาดนี้ ชอบทุกตัวนะคะ เอาเลขติดบนล่างนะคะ หลุดงวดเว้นงวดเลยนะคะ เข้างวดเว้นงวดเนาะ เอา 925 นะคะ 925 จับตามองดีๆ โอ้ย เบิ่นค่ะ เข้าแล้วค่ะ เข้าแล้ว โอ้ 25 บ่แม่นสิมาบ่ ตายแล้ว นี่นะคะ 925 ค่ะ ทุกคน ตำแหน่งก็ตามนี้เลยนะคะ ข่อยว่าแล้ว เสียวไส้ตำแหน่ง 7 นะคะ 7 เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งที่มันไม่มาเลยนะคะ ทุกคน บ่มาอีหลีเลย 925 นะคะทุกคน 925 เอาเบิ่งไว้ค่ะ แคปไว้ เราจะไปดูบนกันแล้วนะคะ แอนแนนทำเสียงตื่นเต้นหน่อยนะคะ ทุกคนนะคะ อ้าว เรานะคะจะเปิดตัวนะคะ บนกันแล้วนะคะ บ่แม่นเปิดตัว ไปดูบนกันนะคะ เด่นบนนะคะ นางจะให้แค่เด่นบน เพราะว่าแอดขอเด่นบนนะคะ สูตรที่นางทำนะคะ สูตรที่นางใช้ก็คือสูตรนี้เลยนะคะ อีตัวเลขติดบนล่างนี่แอดขอนะคะ เอามาทำแทนเลขไหลนะคะ แล้วก็เลขเด่นบนล่างให้ทำให้หน่อยนะคะ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งนะคะ จังหวะช่วงหนึ่งที่แอดเริ่ม แอดงมอยู่นะคะ เด่นบนแอดทำไม่ได้นะคะ นางก็เลยทำให้นะคะ ก็เริ่มงมๆมาเรื่อยๆนะคะ เด่นบนเด่นล่างก็เริ่มค่อยๆหัดทำนู่นทำนี่มาเรื่อยๆนะคะ มันก็กลายออกมาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ ที่แรกก็ทำบนล่างรวมกันอยู่ดีๆนะคะ เอาไปเอามาทำไมเรามาถึงจุดนี้ได้ก็ไม่รู้นะคะ จุดที่ชนิดว่าจับสามตัวเลยด้วยค่ะ ชนิดที่แบบวางหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบมาอยู่จุดนี้ได้ยังไงก็ยังไม่รู้เลยนะคะทุกคน <laughs> ผู้ใดละส่งเสริมให้ข่อยมาฮอดจุดนี้เนาะ โอ้ย จับกันไปกันมาเนาะ ไปไปเรื่อยๆเลยค่ะ คราวนี้สูตรนะคะทุกคน เอามาดูเด่นบนนางนะคะ 925 นี่ชนเลขติดบนล่างแล้วนะคะ 925 สามตัวเลยนะคะ 925 นี่ชนเลขติดบนล่างเลยนะคะ นี่สามตัวเลยนะคะ นี่ นางให้ 9825 ค่ะ งวดนี้ 9825 สูตรหลานนะคะ เด่นบนได้มาแล้วค่ะ 9825 ค่ะ แคป เอาแบบเป็นรูปธรรมนะคะ เด่นบนของหลานนะคะ เข้ามาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ หกงวดนะคะ เด่นบนแอดกับเด่นบนหลานชนกันมาหกงวดติดนะคะ เข้าหกงวดติด งวดก่อนนี่ก็ชนกันที่ 781 มันแล้วแต่ตัวชนค่ะ บางงวดก็ชนตัวเดียว บางงวดก็ชนสองตัว บางงวดก็ชนสามตัวนะคะ ไม่รู้ว่างวดไหนจะชนตัวไหนบ้างนะคะ ก็ต้องรอดูของแอดนะคะ เพราะว่าเด่นบนแอดยังไม่ได้คลอดนะคะ เด่นบนหลานมาแล้วนะคะ 9825 ตอนนี้ 9825 ตั้งไว้ก่อนละค่ะ เด่นบนนะคะ ใครที่รอเด่นบนแอดกับเด่นบนหลานประกบกันแล้วได้บนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ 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 ตอนนี้เรามีสูตรที่แบบทยอยออกมาใหม่ๆนะคะ เลิศๆปังๆเยอะเลยนะคะ เพราะว่าสูตรมันต่อยอดไปได้นะคะ แอดก็อัจฉริยะค่ะ บ่สร้างหยังค่ะ มื้อๆ แต่ละมื้อแต่ละเดค่ะ บ่จิ้มหวยก็นั่งคิดหวยเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ชัดเจนเนาะ เห็นแล้วเนาะ ชัดเจนนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่เนาะ 7825 นะคะ 7825 สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีเด้อจ้า